งั้นเราก็ทำให้ที่นี่อะค่ะสามารถเป็นร้านกาแฟที่คนสามารถพักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ได้ด้วยก็เลยเกิดเป็น ร้านกาแฟที่เราคิดว่าเราจะใส่ทุกอย่างที่เราอยากทำงานพัฒนาค่ะที่นี่
มันจะมีเลือดใช่ไหมคะ แล้วนี่มันจะมีโคน ปลานี่จะเป็นปลาจากแก่งละวาค่ะ แล้วก็ถ้าไม่มีก็ไม่พอก็ในกลุ่มก็มีเลี้ยง
เอากล้วยสุก มาตัดเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วเราก็มาห่อใบตองนี่เราก็ใบตองจากสวนเราล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสูงวัยวาไรตี้ รายการที่จะช่วยออกแบบวิถีชีวิตให้กับพี่ๆวัยเก๋าที่หัวใจยังฟิต ทั้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย จิตใจ การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้รวมไปถึงการรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งข้อมูลต่างๆ เหล่านี้จะช่วยให้เราอยู่ในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพนะคะ และในช่วงต้นรายการวันนี้ค่ะ พาพี่ๆวัยเก๋ามาสัมผัสกับบรรยากาศของเด็กๆในชุมชนคนรุ่นใหม่นะคะ ที่กลับมาพัฒนาบ้านเกิดที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นไปติดตามในช่วงเก๋ายกก๊วนค่ะ เก๋ายกก๊วน พื้นที่สีเขียวเป็นพื้นที่พักผ่อนและทำกิจกรรมร่วมกันของคนในชุมชนที่นี่คือคาเฟ่บ้านหลังวัดค่ะ ตั้งอยู่หลังวัดบูรณประสิทธิ์หรือว่าวัดพระเจ้าใหญ่ผือบัง ในพื้นที่ของอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่กลุ่มคนรุ่นใหม่รวมกลุ่มการปรับปรุงพื้นที่ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยพื้นที่บริเวณนี้เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะคะ เป็นพื้นที่ที่ถูกทำลายจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวค่ะ ปัจจุบันเปิดพื้นที่เป็นพื้นที่กิจกรรมและพัฒนาชุมชนเกิดการร่วมมือกันของคนในชุมชนและต่อยอดจะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยววันนี้พามาชมกันค่ะ จากพื้นที่ที่ถูกทำลายจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะคะ กลายมาเป็นพื้นที่น่ารักน่ารักสงบร่มเย็นแล้วก็มีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ให้กับคนในชุมชน กิจกรรมต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้อยู่กับน้องใบหม่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องใบหม่อนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน คนกลุ่มรุ่นใหม่เนาะที่เข้ามาบุกเบิกพื้นที่แล้วก็ปรับปรุง เราเกิดขึ้นได้ยังไงคะตอนแรกรวมกลุ่มกันได้ยังไง
อ๋อสำหรับที่นี่นะคะก็จะเป็นป่าที่คุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นคนแบบปลูกไว้พ่อศักดิ์กับแม่โอนะคะก็ทีนี้พวกหนูก็เป็นนักศึกษาที่มาฝึกงานที่นี่ค่ะก็เป็นจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะก็เรียนสาขาพัฒนาสังคมก็ได้มาฝึกงานภาคประชาสังคมที่นี่ก็เลย ได้ คิดว่างานพัฒนาค่ะเราจะทำในรูปแบบไหนก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราแบบว่าออกไปทำข้างนอกแบบเราต้องไปแบบทำเรื่อยๆใช่ไหมคะจะทำไงดีให้เป็นเหมือนมีพื้นที่สื่อกลางที่คนสามารถเข้ามาแล้วก็เรียนรู้จากที่นี่แล้วก็สามารถแบบว่ามาเป็นเหมือนแบบพื้นที่เรียนรู้ตรงนี้ได้อะค่ะก็เลยคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้คนชอบไปร้านกาแฟคาเฟ่แล้วก็พอดีมีเพื่อนอีกคนนึงเขาเป็นเหมือนแบบว่าช่วงนักทำวิจัยอะค่ะก็เครียดๆก็เลยมาพักผ่อนที่นี่ แล้วก็เลยคิดว่าที่นี่เหมาะสำหรับเป็นร้านกาแฟมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมองว่าเฮ้ยงานพัฒนากับร้านกาแฟมันจะไปด้วยกันยังไงก็เลยรวมตัวกันว่างั้นเราก็ทำให้ที่นี่อะค่ะสามารถเป็นร้านกาแฟที่คนสามารถพักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ได้ด้วยก็เลยเกิดเป็น ร้านกาแฟที่เราคิดว่าเราจะใส่ทุกอย่างที่เราอยากทำงานพัฒนาค่ะที่นี่
แล้วเราเชื่อมโยงกับคนในชุมชนได้ยังไงคะ
ก็เริ่มจากที่นี่เป็นศูนย์ประสานงานของเครือข่ายชาวบ้านก่อนค่ะเราก็ทำงานเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำแก่งละว้าเรื่องป่าชุมชนแล้วก็เรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะก็เริ่มจากตรงนั้นก่อนที่เราได้ร่วมงานกับชุมชนชาวบ้านนะคะแล้วทีนี้ก็เลยชวนทางชุมชนนะคะว่าเฮ้ยเราทำพื้นที่กลางตรงนี้เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เข้ามารับเรื่องราวของที่เราต้องการที่จะสื่อสารออกไปในเรื่องของการเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องของการทำงานพัฒนาหรือเรื่องเด็กเยาวชนเนี่ยค่ะก็เริ่มจาก พ่อพ่อแม่แม่นะคะก็ชวนมาขายของทำผลิตภัณฑ์จากฐานทรัพยากรก็อย่างเช่นแบบใครมีของในสวนหรือว่าหาอะไรได้ในชุมชนเราก็เอามาขายเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีเห็ดมีผักหรือว่า อย่างเช่นแปรรูปก็เป็นพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาขาย
ซึ่งก็เป็นสินค้าพื้นถิ่นแล้วก็คนในชุมชนเองที่เอามา
ใช่ค่ะ
ขายสร้างรายได้สร้างอาชีพให้คนในชุมชนด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวด้วยเปิดพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามามีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะ ถ้าในบ้านหลังวัดเองก็จะมีพื้นที่เวิร์กช็อปอะค่ะก็จะมีทำข้าวต้มมัด
ค่ะ
ทำปลาร้าหรือว่าทำปลาส้มอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีพื้นที่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่เป็นเด็กและเยาวชนก็
ค่ะ
มีห้องเรียนธรรมชาติทุกวันเสาร์ค่ะ
ห้องเรียนธรรมชาติเป็นกิจกรรมยังไงคะ
ก็เป็นให้เด็กๆในชุมชนนะคะเราเข้ามาแล้วก็เราก็สอนเกี่ยวกับเรื่องของทำงานประดิษฐ์ทำงานศิลปะหรือว่าสอนภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะก็มีทั้ง คุณครูที่อยู่ในชุมชนแล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านพ่อพ่อแม่ชุมชนเราแล้วก็เป็นครูจากข้างนอกที่อยากเป็นอาสาสมัครก็เข้ามาสอนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ฟังดูอาจจะเป็นกิจกรรมสำหรับเหมาะกับเด็กและวัยรุ่นหรือเปล่าไม่เพราะว่าที่นี่เนี่ยเปิดพื้นที่สำหรับคนหลากหลายวัย
ใช่ค่ะแล้วก็เราเน้นว่าทำยังไงให้คนที่ช่วงวัยอย่างเช่นเดี๋ยวนี้ก็จะมีสังคมผู้สูงอายุใช่ไหมคะพ่อพ่อแม่ก็มีความรู้มีภูมิปัญญาอยู่ในตัวแล้วก็ให้ท่านนะคะมาเป็นคุณครูมาเป็นผู้สื่อสารแล้วก็ให้มาสอนเด็กๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นการส่งผ่านภูมิปัญญาในรูปแบบของการสอนตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าครบเลยเนาะทั้งเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมเชื่อมโยงวัฒนธรรมพื้นถิ่นด้วยแล้วก็ในเรื่องของสังคมสูงวัยพัฒนาเด็กเยาวชนพื้นที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ของเราเป็นวัยรุ่นเลย รุ่นใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ
วัยเก๋าเลยแบบนี้มีกิจกรรมอะไรที่เหมาะกับเขาบ้างคะ
ก็สำหรับวัยเก๋านะคะหนูคิดว่าก็คือมาทำเวิร์กช็อปนะคะกับ คุณพ่อคุณแม่ที่นี่นะคะก็เหมือนเพื่อนสอนเพื่อนนะคะเหมือนเราได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วบางทีบางคนแบบว่ารู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ได้ทำนานแล้วทำตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันสำหรับแบบว่าเหมือนมีเพื่อนได้คุยกันได้ relax ในพื้นที่ธรรมชาติ
ซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาจากคุณพ่อคุณแม่ที่จะมาทำกิจกรรมดีๆกับเราวันนี้นะคะ มาถึงที่นี่แล้วพี่ๆวัยเก๋าพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกัน ตอนนี้ขอบคุณน้องใบหม่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิตยาค่ะทำปลาส้มมาตั้งแต่ จากรุ่นต่อรุ่นค่ะ100 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห
100 กว่าปี สงครามโลกครั้งที่2ค่ะ
สูตรของที่บ้าน
ค่ะ สูตรที่บ้านทำมาแต่ หลายรุ่นเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมาเปิดตำรับตำราให้เราเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะแม่คะ
มีตะเพียน มีปลาตะเพียน แล้วก็มีเกลือ แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีข้าว
ค่ะ
ข้าวหน่อย
ตะเพียนนี่เขากั้งเยอะไหมคะ
ค่ะกั้งเยอะค่ะ แต่ว่าถ้าทำส้มแล้วจะอร่อยที่สุด
ขั้นตอนการทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ อันนี้ปลาที่เรา ครัวมาแล้วล้างมาแล้วสำเร็จรูปเรา ถึงหลายๆน้ำหน่อย
ค่ะ
เหงือกนี่ต้องให้สะอาดที่สุดเลยเพราะว่าบางครั้งมันจะมีโคลน
ค่ะ
ค่ะ
แม่มีเทคนิควิธีการล้างปลาไหมคะ
ค่ะไม่มีค่ะน้ำธรรมดานี่แหละแต่ว่าหลายๆหน่อย ตรงนี้จะมีเลือดมีอะไรเราก็ทำให้สะอาด
เอาให้สะอาดเลยเนาะไม่มีเลือด
ก็ประมาณ10 กว่าน้ำ
ค่ะ
กว่าจะมาทำที่เราก็มาทาเกลือเสร็จ ใส่ให้มันน้อยๆทุกซอกทุกมุมไม่งั้นมันก็จะ เน่า ถ้าเราทำไม่ดีปลามันก็จะเน่า ตามอย่างนี้ต้อง ยัดให้ดีๆหน่อย เวลาล้างนี่ต้องช่วงนี้ให้สะอาดมากเลยนี่ ท้องมันจะมีเลือดใช่ไหมคะแล้วนี่มันจะมีโคลนปลานี่จะเป็นปลาจากแก่งละวาค่ะ แล้วก็ถ้าไม่มีก็ไม่พอก็ในกลุ่มก็มีเลี้ยง
ค่ะ
ในกลุ่ม
อย่างปลาตะเพียนนี่นอกจากมาทำเป็นปลาส้มเขาปกติเขาไปทำเป็นอะไรบ้าง
ก็ไปเผาไปย่างอันนี้กินก็ได้ลาบก้อยก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่อร่อยเหมือนปลาส้มเพราะว่าก้างมันเยอะคนจะไม่ค่อยนิยม
ค่ะ
ปกติเราเป็นแบบนี้แล้วเราก็ ใส่ซึงใส่กระจาดไว้คว่ำไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเกลือก่อนสะเด็ดน้ำเกลือแล้วเราก็มาคลุกเครื่อง
อืม
จิบคนนะ
เราก็มาทำให้มัน อันนี้ก่อนไง มันจะได้ออกจากกัน
ดี อันนี้เฮ็ดยังไหม
นี่ใส่กระเทียมใส่ข้าวแล้วก็ใส่กระเทียมกระเทียมเยอะหน่อยก็ดีจะได้หอม แล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรส ใส่ธรรมดา
นิดหน่อย
เคล้าให้เข้ากัน ซาวให้มันนานๆหน่อย
ค่ะ
มันจะได้ เข้าเครื่อง เสร็จแล้วค่ะปลาส้มค่ะ
แนะนำตัว
ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ออค่ะ
แม่เอาวันนี้จะพามาทำอะไรคะ
ค่ะห่อข้าวต้มค่ะ
ห่อข้าวต้มข้าวต้มมัด
ข้าวต้มผัดค่ะ
ข้าวต้มผัดมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
มีข้าวเหนียวมูนมีไส้ถั่วไส้กล้วยค่ะ มีตอกมีใบตองค่ะ ครั้งแรกเราก็แช่ข้าวก่อน แล้วเราก็มานึ่ง นึ่งแล้วเราก็ไปมูนใส่น้ำกะทิค่ะ แล้วเราก็มีไส้สองไส้ มีไส้กล้วยกับไส้ถั่ว ไส้ถั่วนี้เราก็แช่ก่อน แล้วเราก็มานึ่ง แล้วก็ตำ แล้วก็ไปทำใส่น้ำตาลค่ะ ไปต้มใส่น้ำตาล กล้วยก็จากสวนค่ะ เป็นของธรรมชาติจากบ้านเรา เอากล้วยสุก มาตัดเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วเราก็มาห่อใบตองนี่เราก็ใบตองจากสวนเราล่ะค่ะ แล้วเราก็ห่อข้าวต้มกิ๋วค่ะ ห่ออันกิ๋วอันเล็กๆ
เทคนิคอยู่ที่การมัดนี่แหละใช่ไหมคะ
ค่ะ เอาใบใหญ่ไว้ข้างล่าง
ใบเล็กไว้ข้างบน
เอาใบเล็กไว้ข้างบน
ค่ะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ มันเป็นข้าวต้มกิ๋ว เราไม่ได้ใส่ข้าวเยอะ
นี่คืออะไร
แล้วก็
อันนี้ไส้ถั่วค่ะ
ไส้ถั่ว
ไส้ถั่ว
ใช้มือเลยเอามือใส่ถุง
มีไส้ถั่วกับไส้กล้วยเหรอคะ
ค่ะมี
แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน
ค่ะเขียง
พับยังไงคะ
ค่ะ แล้วก็พับมุมครั้งนี้ไปใส่ครั้งนี้ค่ะ
อ๋อพับมุมให้สามเหลี่ยม
ค่ะ พับมุมค่ะ ให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ
แล้วก็พับกลับ
แล้วก็พับลงสอง
สองทบเนาะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ต้อง
แล้วก็ค่ะ
เอาขึ้น
ค่ะ แล้วก็ทำเป็นมุม
ทำเป็นมุม
ค่ะ
เป็นกิจกรรมสนุกๆนะคะ ที่เราได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง มาชิมแล้วก็ต้องรู้วิธีการทำด้วยค่ะ นี่ไม่ง่ายนะ ต้องมาเรียนรู้จริงๆ แล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยใช้วัตถุดิบธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุจากใบตองนะคะ ตอกจากไม้ไผ่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูพื้นถิ่นแล้วก็เป็นเมนูที่หากินได้ปัจจุบันนี้ก็หากินยากนะถ้าจะหาอร่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่เราได้ร่วม อนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยค่ะเขาบอกว่าเนี่ยสามารถทำกินได้ตลอดแหละค่ะแต่ว่าที่เขานิยมทำก็ช่วงใกล้ๆออกพรรษาแบบนี้นะคะทำไปเข้าวัดเพราะว่าตรงนี้ค่ะบริเวณนี้ก็จะอยู่ข้างหลังวัดนะคะ สามารถทำไปใส่บาตรได้ค่ะ เก๋ายกก๊วนชวนเที่ยวบ้านหลังวัด
สวัสดีครับวันนี้กับช่วงสร้างสุขภาพใจนะครับมาคุยกันในหัวข้อรับมืออย่างไรกับความเหงาในวัยเก๋าครับความเหงาเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับจริงๆแล้วโดยพื้นฐานของคำว่าความเหงาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่เรามีความรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับมีความรู้สึกอ้างว้างตัวคนเดียวไม่ได้ติดต่อพบปะนะครับหรือไม่ได้เกิดการเชื่อมต่อกับใครนะครับเมื่อเรารู้สึกลำพังโดดเดี่ยวปั๊บนะครับไอ้ความเหงาตรงนี้แหละคือคำที่เราใช้เรียกความรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวที่ปรากฏขึ้นมาในใจเราจริงๆแล้วความเหงาเหมือนที่ผมย้ำไปครับเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กนะครับวัยรุ่นวัยคนทำงานหรือแม้กระทั่งวัยเก๋าแต่เพียงแค่ว่าวัยเก๋าเนี่ยครับอย่างพวกเราเนี่ยฮะมีโอกาสที่จะเกิดความเหงาได้มากเหมือนกันนะครับถ้าถามว่าเพราะอะไรนะครับนั่นเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเราเนี่ยครับอยู่ในช่วงวัยที่เรียกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเคยทำงานเราอาจจะเคยแบบมีแรงนะครับเรามีโอกาสได้ออกไปทำงานพบปะเพื่อนฝูงนะครับมีกิจกรรมให้ทำแต่พอจุดหนึ่งพอเราอายุมากขึ้นนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยการเดินเหินมันลำบากขึ้นการจะไปไหนจะทำอะไรมันก็ดูมีข้อจำกัดมากขึ้นมันก็เป็นไปได้นะครับที่ตัวเราเนี่ยอาจจะตัดสินใจว่างั้นอยู่บ้านดีกว่านะครับอยู่บ้านแล้วก็พักผ่อนไปหรือบางคนอาจจะเป็นวัยเก๋าที่ผ่านการใช้ชีวิตมาเยอะแล้วนะครับบางทีก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนไม่ได้มีแรงบันดาลใจอะไรก็เลยปักตัวไว้อยู่กับบ้านนะครับพออยู่กับบ้านนานๆก็เกิดเป็นความจำเจขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานเนี่ยของความรู้สึกเหงาเนี่ยมันก็จะเป็นความรู้สึกแบบทุกอย่างมันจะมีความจำเจด้วยนะครับไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วก็รู้สึกไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งทีนี้พอไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับก็จะเกิดเป็นความฟุ้งซ่านขึ้นมาครับทีนี้มาดูสาเหตุนิดนึงครับนะครับสาเหตุที่สามารถทำให้วัยเก๋าอย่างพวกเราเนี่ยครับเกิดความเหงาได้ก็จะเป็นจากบริบทเป็นหลักเลยนะครับเหมือนที่ผมย้ำไปว่าพอเราชราปั๊บมีวัยเกษียณขึ้นมาเราไม่ได้ไปทำงานนะครับเราไม่ได้เข้าสังคมเราไม่ได้มีอาชีพให้ทำนะครับจริงๆแล้วเรื่องความเหงายังมีความเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเห็นคุณค่าในตัวเองด้วย เพราะว่าในตอนทำงานเนี่ยครับเราจะรู้สึกเรามีความสามารถที่จะได้หยิบได้จับได้ทำได้สร้างผลงานและที่สำคัญคือมีการเข้ามาของรายได้และก็มีผู้คนนะครับที่เราต้องติดต่อสัมพันธ์ด้วยการได้ติดต่อสัมพันธ์เนี่ยครับตรงนี้คือมิติของจิตใจนะครับที่ทำให้เรารู้สึกตัวเราเนี่ยไม่ได้อยู่บนโลกนี้คนเดียวเรายังมีผู้คนได้คุยเรายังมีผู้คนที่ได้แลกเปลี่ยนเรายังได้แชร์แบ่งปันความคิดนะครับและมากกว่านั้นที่เป็นเรื่องของการเงินเนี่ยมันคือการย้อนกลับมาให้เราตระหนักว่าตัวเรายังคงมีความสามารถนะครับตัวเรายังคงมีศักยภาพที่จะสามารถดูแลตัวเองได้ตรงนี้แหละนะครับคือจุดยึดเหนี่ยวของจิตใจให้เราไม่ได้ฟุ้งซ่านไปกับความเหงานะครับเพราะมันมีสิ่งที่จิตใจเรารู้สึกสนใจอยู่ทีนี้สำหรับบางท่านนะครับที่อาจจะเป็นแบบพ่อบ้านแม่บ้านมาตลอดนะครับอาจจะไม่ใช่คนที่ทำงานประจำแต่ว่ามีหน้าที่ ในฐานะเป็นแม่บ้านพ่อบ้านเลี้ยงลูกเป็นหลักนะครับทีนี้พอจุดหนึ่งนะครับที่ลูกๆโตขึ้นนะครับโตขึ้นระดับที่เขาสามารถดูแลตัวเองได้ก็เป็นไปได้ครับว่าจากวันหนึ่งเนี่ยที่เราเคยรู้สึกว่าลูกๆต้องการเราหรือหลานๆต้องการเรานะครับกลายเป็นว่าพวกเขาไม่ต้องการเราละเขาสามารถไปดูแลตัวเองพึ่งพาตัวเองไปใช้ชีวิตที่อื่นนะครับแบบที่เขาอยากใช้จนกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยไม่ทันได้ปรับตัวนะครับเพราะงานหลักเดิมของเราเนี่ยคือการดูแลลูกหลานใกล้ชิดนะครับแต่พอวันหนึ่งพวกเขาไม่ได้แบบอยู่ให้เราต้องดูแล นะฮะมันก็เลยเกิดเป็นความเหงาขึ้นมาได้ มากกว่านั้นนะครับยังมีเรื่องของการพลัดพรากสูญเสียก็มีนะครับบางทีพอเรา มีคู่ครองที่อยู่กันมานานนะครับบางท่านอาจจะป่วยแบบเป็นโรคชราก่อนนะครับหรือเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามหรือเป็นอุบัติเหตุเสียชีวิตสิ่งนี้ก็สามารถทำให้เราเกิดความเหงาได้เพราะบุคคลที่เราเคยอยู่และเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเนี่ยได้หายไปจากชีวิตเราแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวครับที่บางคนอาจจะต้องไปทำงานนะครับลูกหลานไปทำงานทุกคนห่างออกห่างจากบ้านหรือจำเป็นต้องไปทำงานหรือเรียนต่อนะครับในต่างจังหวัดนะครับตัวเราก็เลยกลายเป็นผู้สูงวัยเนี่ยที่ต้องอยู่บ้านคนเดียวก็จะเกิดความเหงาได้ทีนี้มาดูเรื่องวิธีการรับมือนิดนึงครับ ต้องบอกว่าวิธีการรับมือเนี่ยแท้จริงแล้วนะครับถ้าตัวเราเนี่ยเริ่มเห็นอนาคตแล้วว่าพอตัวเราเข้าสู่วัยเก๋านะครับหรือวัยเกษียณหรือวัยชราแล้วแต่นะฮะเรากำลังจะมีแนวโน้มของวิถีชีวิตที่ต้องอยู่ด้วยตัวเองเยอะนะครับถ้าเราเห็นทิศทางว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับผมแนะนำให้เราเตรียมวิถีชีวิตตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นนะครับเพราะถ้าถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยบางทีพอเราไม่ทันได้คิดก่อนมันกลายเป็นว่าเราจะเกิดความเงิบครับความรู้สึกเคว้งคว้างนะฮะไม่รู้ว่าพอจุดนี้ว่างปั๊บต้องทำอะไรต้องไปไหนพอไม่ได้เตรียมตัวก็จะไปกันไม่ถูกเลยทีนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากำลังเห็นแล้วว่าเรากำลังเข้าสู่วัยเก๋านะครับให้เราเตรียมตัวล่วงหน้าเลยว่าเอ๊ะเราจะเริ่มทำอะไรดีหลังจากที่เราเกษียณนะครับเราจะทำอะไรดีเราจะพาตัวเองไปไหนมันมีแหล่งข้อมูลแหล่งชุมชนแหล่งเข้าถึงความรู้ยังไงได้บ้างเพื่อที่เราจะได้พร้อมนะครับเข้าไปในแหล่งข้อมูลแหล่งชุมชนนั้นทันทีที่เราต้องการ นะครับและก็อาจจะมีเรื่องของการหาอาชีพเสริมนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเกษียณจากงานประจำแล้วจะทำงานอะไรได้แต่จริงแล้วนะครับตัวเรายังมีความคิดยังมีกำลังมีความสามารถอยู่นะครับผู้สูงวัยบางท่านก็อาจจะมีทำอาชีพเสริมนะครับมีทำอาหารขายบ้างนะครับบางคนก็อาจจะเลือกที่จะแบบเข้าสายเทคโนโลยีนะครับอาจจะไปเป็นสตรีมเมอร์เป็นเกมเมอร์นะครับแต่นี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับก็คือการเป็นสตรีมเมอร์เกมเมอร์ก็มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องโลกออนไลน์นะครับมันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกลายเป็นติดเกมนะครับหรือมากกว่านั้นคือเราไปตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่แทรกเข้ามากับเรื่องเกี่ยวกับทางโลกออนไลน์แต่บางทีมีบางท่านเหมือนกันเนาะที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากสนุกอยากเข้าสังคมนะครับก็จะเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่เกี่ยวกับ e-sport เกี่ยวกับเกมหรือมากกว่านั้นครับในยุคนี้โซเชียลมีเดียนะครับหรือสังคมออนไลน์หรือใน แพลตฟอร์มอะไรก็ตามนะครับมีการทำคลังความรู้นะครับเกี่ยวกับอาชีพเสริมทักษะใหม่ๆมากมายนะครับถ้าผู้สูงวัยรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตช่วงนี้มันจำเจเราอยากเรียนรู้อะไรใหม่นะครับลองเข้าไปสำรวจนะครับในโซเชียลมีเดียหรือใน อินเทอร์เน็ตนะครับว่ามันพอจะมีอาชีพเสริมมีทักษะเสริมใหม่ๆหรือมี องค์ความรู้อะไรใหม่ๆบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าสมองมันถูกกระตุ้นนะครับ ได้ทำอะไรที่แปลกแตกต่างไปจากเดิมจะได้ไม่เกิดความจำเจ แล้วก็มีเรื่องของการศึกษาปฏิบัติธรรมครับ บางทีพอเราเข้าสู่การสูงวัยเป็นวัยเก๋านะครับเราผ่านโลกและชีวิตมามากมายนะครับและมันอาจจะเพียงพอละที่ประสบการณ์ชีวิตเราจะเอื้อให้เราเกิดการตกผลึกว่า ในการที่เรามาอยู่ที่เนี่ยเรามีโอกาสได้ใช้ชีวิตมากมายแล้วนะครับและเรากำลังจะต้องเดินทางไปสู่ขั้นถัดไปของชีวิตซึ่งเป็นการเปลี่ยนผ่านนะครับจากการอยู่ไปสู่อีกภพหนึ่งแล้วแต่เราจะมองนะฮะบางทีบางท่านไม่ทันได้เตรียมตัวนะครับก็เลยไม่ได้ใช้เวลาช่วงบั้นปลายเนี้ยในการทำใจให้สงบและเตรียมพร้อมที่จะอยู่ในวัยเก๋าอย่างรู้สึกสบายใจ และอย่างหนึ่งที่อยากจะเสริมไว้ครับผู้สูงวัยหลายๆท่านครับพอผ่านโลกและชีวิตมาเยอะนะครับมีประสบการณ์มากมายผมอยากให้คำแนะนำนะครับว่าถ้าตัวเราพอมีช่องทางที่จะได้เป็นผู้ใหญ่นะครับที่สามารถได้ถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตให้กับเด็กๆรุ่นหลังนะครับสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เราได้สามารถเอาชีวิตของเราเนี่ยได้สร้างคุณค่าให้กับคนรุ่นหลังนะครับขณะเดียวกันนะครับตัวเราก็จะเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจกับตัวเองที่ประสบการณ์ของเรามีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับและเหมือนที่ผมย้ำไปครับเมื่อทันทีที่ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองนะครับและการได้สังเกตว่ามีผู้คนได้ประโยชน์จากเราตรงนี้มันจะเกิดการติดต่อขึ้นนะครับเมื่อเกิดการติดต่อขึ้นความเหงาความฟุ้งซ่านก็จะหายไปและตรงนี้ครับก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับในการที่ทำให้เราหายเหงาได้อีกส่วนหนึ่งครับจะบอกว่าพึ่งแต่ผู้สูงวัยวัยเก่าอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับถ้าเป็นไปได้ครับจริงๆก็อยากให้ครอบครัวนะครับได้มีส่วนร่วมกับการเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับและมีการปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อให้วัยเก่าหลายๆท่านนะครับไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวจริงๆแล้วเรื่องนี้ครับ สมาชิกครอบครัวนอกจากมีส่วนร่วมแล้วเนี่ยผมต้องเรียกว่ากำชับนะครับกับพี่ๆวัยเก่าทุกท่านนะฮะว่าบางทีลูกหลานเนี่ยเขามีความเอื้อเฟื้อนะครับอยากเข้ามาช่วยแบบดูแลเราใกล้ชิดนะครับแต่พอตัวเราเนี่ยครับอาจจะไม่ได้มีการจัดการใจที่ดีบางครั้งตัวเราก็จะมีความรู้สึกหงุดหงิดไม่ชอบใจนะครับหรือว่าเรากลายเป็นวัยเก่าที่มีความอารมณ์ร้อนนะครับพอเราอารมณ์ร้อนเสร็จปั๊บก็จะวงแตกนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องบอกพี่ๆวัยเก่าว่าบางครั้งลูกหลานครับเขามีเจตนารมณ์ที่ดีเนาะที่อยากจะคล้ายๆช่วยดูแลนะครับให้ตัวเราไม่เหงาแต่ถ้าเกิดเราแบบกลายเป็นคนที่ร้อนเกินไปบางทีทุกคนอาจจะตีตัวออกห่างจากเรานะครับกับอีกโซนนึงครับต้องกำชับลูกหลานเหมือนกันบางทีครับผู้สูงวัยหลายๆท่าน character ไม่เหมือนกันนิสัยใจคอไม่เหมือนกันนะครับบางคนชอบให้ผู้คนห้อมล้อมบางคนบอกว่าฉันพอจะอยู่กับผู้คนได้แป๊บหนึ่งแต่ไม่อยากอยู่นานเพราะว่าชอบอยู่กับตัวเองนะครับเรื่องนี้ คนในครอบครัวอาจจะต้องระมัดระวังใจด้วยนะบางครั้งเรามีความเป็นห่วงเป็นใยที่มากเกินไปก็เลยพยายามไปบังคับบางอย่างให้พี่ๆวัยเก่าเนี่ยเขาได้ทำในสิ่งที่เราจะสบายใจแต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พี่ๆวัยเก่าครับหรือว่าปู่ย่าตายายของเราเนี่ยครับจะสบายใจเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับในการจะอยู่ร่วมกันก็ต้องหาความพอดีนะครับแล้วทั้งหมดทั้งมวลครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ ทั้งตัวผู้วัยเก๋านะครับพี่ๆวัยเก๋ารวมถึงครอบครัวเนี่ยได้รู้สึกว่ามีความสุขมีความอบอุ่นในการมีชีวิตด้วยกันครับผม
ค่ะวันนี้เรามาฝึกโยคะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกกันนะคะท่าแรกนะคะ Tree Pose นะคะวีแนะนำให้มีเก้าอี้นะคะหรือเราไปยืนใกล้ๆผนังก็ได้นะคะฝึกการทรงตัวก่อนช่วงแรกนะคะ มือวางไว้ที่เก้าอี้กดเท้าลงไปให้แน่นนะคะกระชับขาเขย่งนะคะเท้าด้านซ้ายเราจะยืนด้วยขาขวาเนาะเปิดต้นขาซ้ายออกนิ่งๆตอนนี้น้ำหนักเริ่มนะคะเหลือขาเดียวแล้วใช่ไหมคะขาซ้ายเริ่มเบาขึ้นเบาขึ้นแล้วยกขาซ้ายขึ้นค่ะใช้มือช่วยจับข้อเท้านะคะดึงเท้าขึ้นมาให้ใกล้โคนต้นขาด้านบนสุดนะคะถ้าเราตึงเกินไปไม่เป็นไรขยับลงแต่แนะนำอย่าโดนเข่า เปิดต้นขาออกสร้างความแข็งแรงสองขาสู้กันนะคะขาด้านขวาเกร็งขาด้านซ้ายสู้มีให้ยืนแค่นี้ก่อนได้เลยหายใจสบายๆคราวนี้ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเรามั่นคงขึ้นแข็งแรงขึ้นแขนเดียวก่อนได้ยกแขน ด้านขวาด้านซ้ายขึ้นนะคะแขนซ้ายเหยียดตรงขึ้น ถ้าได้อีกลองดูค่ะสองแขนยกขึ้น ทรงตัวหายใจสบายยืดแขนตรงๆค้างไว้นะคะสัก10วินาที เสร็จแล้ววางแขนลงนะคะขยับขากลับมาวางขาลง ด้านนี้เสร็จแล้วทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะค้างไว้ข้างละ10วินาที อย่าลืมถ้าเราเอาวางที่ต้นขาไม่ได้ไว้ตรงน่องก็ได้ไว้แค่ตรงน่องก็ได้แล้วลองทรงตัว ท่าต่อมานะคะค่อนข้างท้าทายนะคะเพราะใช้แกนกลางร่างกายนะคะแล้วก็เสริมให้ความแข็งแรงของแขนกระดูกข้อมือเราด้วยนะคะเดี๋ยวให้ทำแบบท่าเต็มก่อนนะคะท่าที่ท้าทายที่สุดเลย plank pose นะคะ ตอนแรกแล้วก็เซตมือเราก่อนนะคะแยกมือออกกว้างเท่าช่วงหัวไหล่เหยียดแขนตรงนะคะขยับให้ไหล่ตรงข้อมือยืดลำตัวไว้นะคะเหยียดขาทีละข้างตั้งส้นเท้า เหยียดขาตาอยู่ตรงนี้หนักเลยนะคะอย่าให้ตัวเรายุบลงนะคะพยายามดันขึ้นสะบักเปิดออกกว้างๆตามองตรงๆเกร็งขาถ้าอยู่ได้ขอ10วินาทีเลยหายใจ อย่าให้ตัวยวบลงนะคะดันไว้ เสร็จแล้ววางลง พัก สำหรับท่านี้ยากเลยนะคะท่าอีกท่าหนึ่งง่ายกว่านั้นนิดนึงนะคะเราจะใช้แรงที่แขนวางนะคะแล้วก็ลดอาการเจ็บของข้อมือบางคนเราเจ็บข้อมือเนาะเราเปลี่ยนเป็น low plank นะคะก็คือ forearm plank วางข้อศอกลงกว้างเท่าช่วงหัวไหล่มือประสานเบาๆขยับให้หัวไหล่ตรงกับข้อศอก ลดสะโพกลงให้ตัวเราขนานไปกับพื้นดันข้อศอกไว้นะคะหายใจสบายๆค้าง10 วิได้10 วิหรือทำได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะไม่ต้องฝืน โอเคเสร็จแล้ววางขากลับลงไป ผ่อนคลาย คราวนี้เรามาเน้นให้กระดูกสันหลังเราแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะในท่า Cobra Pose ค่ะลงนอนคว่ำนะคะ จัดระเบียบร่างกายก่อนนิดนึงเหยียดขาตรงๆนะคะแยกขาออกได้กดหลังเท้าหน้าแข้งลงมือวางใกล้ๆอกเรานะคะดึงหัวไหล่ไปข้างหลังบีบสะบัก กดสะโพกลงนะคะดึงหัวไหล่ให้ห่างจากใบหูเยอะๆหายใจเข้านะคะยกช่วงกลางหน้าอกขึ้นกล้ามเนื้อหลังทำงานนะคะมองตรงไปข้างหน้าดึงหัวไหล่ลงสบายยกไม่ต้องสูงนะคะไม่ต้องใช้แรงที่มือเยอะใช้แรงที่หลังแล้วพี่ขอค้างไว้ขอสัก10 วินาทีหายใจสบาย เสร็จแล้วเราวางตัวลงพักนะคะผ่อนคลายอาจจะเอามือทับกันศีรษะทิ้งลง ลองทำอย่างนี้สัก2เซตนะคะให้กล้ามเนื้อหลังเราทำงานแล้วดันตัวขึ้นกลับมายืดตัวเรานิดนึงนะคะนั่งทับส้นเท้า พัก ชายโพสค่ะเหยียดแขนสองข้างยืดตรงไปข้างหน้ารีแลกซ์ค่ะให้กล้ามเนื้อหลังที่เมื่อกี้เราเกร็งตัวทำงานหดสั้นลงให้คลายออก โอเคค่ะ สำหรับท่าที่ทำให้กระดูกสันหลังนะคะแข็งแรงนะคะกระดูกข้อต่อต่างๆแข็งแรงเหมือนเดิมเลยค่ะทำเท่าที่เราทำได้นะคะแต่ให้เราทำบ่อยๆทำสม่ำเสมอนะคะกล้ามเนื้อหรือกระดูกต่างๆจะได้แข็งแรงขึ้นค่ะ
และทั้งหมดนี้คือสาระความรู้จากสูงวัยวาไรตี้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง www.altv.tv รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง 4 ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ